เลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะกราบสวัสดีทุกคนเลยนะคะ
พวกเราน้องนุชชี่และพี่ปุ๊กกี้ค่ะจากศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่สองนะคะ
ปุกกี้ค่ะ
วันนี้พวกเรามีของเยอะแยะมากมาย ทั้งของกินของใช้มาจำหน่ายและก็แจกให้กับทุกท่าน บอกเลยว่าวันนี้คุ้มมาก แค่กดไลค์กดแชร์และก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะ
อ่ะ
อืม
ใช่แล้วเดี๋ยวเรา
โปรโมชั่นของวันนี้คืออะไร อ่า โปรโมชั่นของวันนี้นะคะ
โปรโมชั่น
เหมาจ่าย สี่สิบเก้า บาทนะคะ ค่าส่ง สี่สิบเก้า บาทนะทุกท่าน
สั่งเท่าไหร่ก็ได้นะคะหนึ่งโลสิบโลนะคะเอาไปเลยค่ะค่าส่งเหมาจ่ายสี่สิบเก้าบาทจ้า
นะ ถูกต้อง สี่สิบเก้าบาท
เลยเดี๋ยว ตอนนี้สามถุงร้อยนะคะ อ่ะอะไรเอ่ยต่อไปสามถุงร้อย ทองม้วนอ่ะ อันนี้ก็เป็น signature อีกอย่างหนึ่งของทางร้านเลยนะคะเห็นไหมเห็นไหมมีอะไรบ้าง มีกล้วยสอดไส้มะขามนะคะแล้วก็ขนมผิงงาดำแล้วก็ทองม้วนจิ๋วนะคะนี่เลยเห็นไหม
อ่า อ่า
สามถุงร้อยนะคะ
อ่า
ตอนนี้โปรโมชั่นยังจัดอยู่นะแล้วก็มีของแถมขนมผิงแล้วก็ช้อนหนึ่งคันแล้วไม่แน่คุณอาจจะมีสิทธิ์ได้ลุ้นน้ำปลาร้าอีกหนึ่งขวดด้วยค่ะมีสิบหกอย่างนะก็ตามที่ปักหมุดไว้เลยไปเลือกได้เลยนะคะ
อ่า อ่า ถูกต้อง
แล้วของรางวัลนะคะที่เราให้ไปในวันนี้นะคะเฉพาะเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะจบไลฟ์นี้ก็คือ
ไลฟ์สดถูกต้อง อืม
อ่าเดี๋ยวถ้าเกิดว่าจบไลฟ์นี้แล้วยังสามารถเข้ามาทักซื้อสินค้าได้เหมือนเดิมนะคะไม่ต้องห่วงแล้วถ้าเรามีอ่าของแถมเราก็จะแถมไปให้ด้วยนะ
อ่า ถูกต้อง ของรางวัลนี้แจกในเฉพาะในไลฟ์สดของ
ไม่ต้องห่วง
DIPromStaion เท่านั้นนะคะ สถานีดีพร้อมนะ
อ่าเพราะว่า
อ่า ถ้าอยากได้มาเข้ามาในเพจ DIPromStaion นะคะ
ยังยังสามารถกดมาในในที่เราปักหมุดไว้ได้เรื่อยๆนะ
อ่า
กดไลค์กดแชร์ได้เรื่อยๆนะจ๊ะ
วันนี้เราไลฟ์ด้วยกันสองเพจเนาะ เพราะว่าเพราะว่าโครงการนี้ก็คืออยากให้ผู้ประกอบการเรียนเรียนรู้เรื่องการไลฟ์สดด้วย วันนี้เราก็เลยมีการไลฟ์สองเพจเพื่อให้หนึ่งให้ผู้ประกอบการได้เรียนรู้ด้วยว่าเออการไลฟ์สดการใช้วิธีการไลฟ์สดเป็นยังไงการจัดไฟจัดแต่งต่างๆเนาะอ่า โอเค
อ่าวันนี้นะคะเราก็
วันนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยแอดมินแอดมินโอเคไหมคะ แอดมินได้ยอดหรือยังวันนี้ได้ยอดหรือยัง
แอดมินก็
ยอดปังไหมลูก อ่ะปังมากแม่ว่างั้นอ่ะปังมากแม่